ก็เจ็ดพระองค์เดี๋ยวนี้ก็เหลือกูเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว แต่รจนาลูกข้าวคุณตองของข้าพเจ้าได้ไปเหลือกไอ้หอแต่ข้าพเจ้าบอกว่าไอ้ก็จำเป็นต้องให้มันไป ในเมื่อข้าพเจ้าได้ให้มันไปแล้ววันนี้ข้าพเจ้าจะ ออกกลอุบายจะกล้ามันจะ เราจะกล้าคนช่วยมันก็กล้าไม่ได้ เมื่อเราคุณไปแล้วเราจะบวงสรวงบ้านบวงสรวงเมืองบวงสรวงเทวดา เราจะปรึกษาเรือเสนาฟาดใจของข้าพเจ้า ดูก่อนตนามาตาเสนาฟาดใจของข้าพเจ้า ตนามา วันนี้ข้าพเจ้าอยากใจตาไปบ้านนอกเคยไปได้ไหม
ได้
ไปได้นะ
อ๋อตัวนี้ไปอยู่นี่
อีไป เดี๋ยวโตไปเร็วใกล้หอ คุณกันเร็วจ้าแต่ก่อนออกไม่ลงรอยกันอยู่
อยู่ไหมอ่ะ
ไปไม้เราบ้านไอ้หอ ไปบ้านไอ้หอไม้
ได้คือนี่
ไปเป็น
อันนี้
แต่ไม่กี่คลาดเลยไอ้หอ
อีกแล้วเลยกูตือว่าเลย
อ๋อ
เราปอยเราไป
นี่อย่าไปรอบมันได้หอ
ได้ยัง
ไปรบมันเลยเหมือนมันแข็งลงฮันไม่รู้ที่อยู่
เอากูกะเก่ง
อ๋อไปได้ไปได้ก็เก่งไล่อ๋อไปเลยไปเลยเดี๋ยว แต่โลไม่เราใจไปตามมันร้อยบาทในอ๋อ
เดี๋ยวผมไม่บอกกับมือโลอ่ะ
นึกว่าโรเดียวก้อนแล้วแล้ว
ไม่ใช่โลถูกเหลืองเรากันนี่
นึกว่า เราต้องการใจสารไปบาในอ๋อนะไปบอกว่าปลามาสักรอยนะ
ลอยตัวงดังนี้
รอยตัวก็มีแล้วเลยมันน่ามาได้ไม่ลอยนะ
อันนี้
ห้าไม่ได้อ๋อ
ได้ได้ได้
ไปบอกนะว่ามันน่ามันจะไปเจอมันในตรงตลาดแล้ว
ได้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 
บอกว่าปลามาสักรอย
อะไรนะ
ปลามาลอยตัวนึง
ลอยตัวนี้
ตัวเรียนไม่ออก
ได้ตัวแต่ตาเก่งได้นะ
เตาแข็งอย่างนี้
แข็งได้นี่นะ
เตาขอมือเขา
ได้
ก็ถ้าเตาแข็งนี่ไม่ไหวเดี๋ยวนี้หน่อย
ได้เลย
ไม่ได้เลย
ไอ้คนนั้นสาวว่าไม่ดีก็ตั้ง
เตาแข็งนี่ก็หน่อยเดียวบ้านอยู่
ตั้งไว้เลยฮะตั้งจากวัดนี่เราต้องเตาแข็ง
ต้องมองกันเลย ไปได้มาไปบ้านอกเคยนี่จะตามมาไปบ้านอกเคย
ไปครับไปครับ
ไปบ้านอกเคยนะไปบอกอกเคยว่า ปลามาคนละรอยกาวก้าบุญครั้งนะ นี่นะไปบ้านไอ้หออามาไปบ้านอกเคย เอาปลามาคนรอยคนรอยนะสั่งมดเจ็ดคนแล้วนะ สั่งมดเจ็ดคน ซึ่งคนรอยคนรอย ได้800อยู่800ไม้อะ
800 ลบร้อย
800เลย
800 ลบร้อยเลย
โอรักกาเทนา เทนาเรกอยทุกปาปลาลา รักเออสาจอมเอ้ย
สุภาพลาพระจอมใจและพระ สุภาพกราบลา พระจอมใจ
บรรจุเป็นเก้าบันเร็วตันเลยก็ตรงไปอย่างบ้านก็เจ้าหามเก้า เดินไปแล้วดาวเอ้ย
ยกขึ้นนานเลย มาต้านกันแล้วนะ ออกมาครับ ก็ว่าอย่าเรียนแล้วเอ้ยออกมาโยมโดราว่า ว่าไม่ต้องเรียนแล้วออกมาโยมโดราว่า
ได้แรงนะ ตายขึ้น
มันบอกว่าก็บอกว่าเมื่อเวลาผมกล่าวตาแต่กันเนี้ยก็แบบนั้นแล้วตกตอง แบบนี้เนี่ยเราไม่ได้เล่นไม่ได้เล่าเลยแล้วบอกว่านี่ต้องเนี้ยก็เวลาแบบนี้
ปลาเนื้อบงโลแล้ว
เก็บตัวมักยกออก
ทำใจมันนะ
พวกมาอย่าเรียนแล้วเธอนกโยมโดราว่า ป่าไว้จังกัน
อยู่วัดนู้นจะไปอาบเรือ ติดหลาดู ไม่ไรคนเหรอเนี่ยตัวนี้ แต่พี่นู้นไอ้ตัวอ้วนอยู่นี่ไหมกว่ามันอ้วนอยู่คนนึง
ต่อไปก็มักจ้าแต่ว่าก็
ไม่แล้วผมเด็กออกแล้ว
ยังไกลเลยแต่ว่า ออกบ้านล่ะยังเลยไหม
อ๋อ เด็ก
อ๋อถ้าก็เหยียบเล่นก็มาเลยแต่แล้ว